ตัดกลับมาที่เรื่องนี้เมื่อวาน ทนายตั้มตั้งโต๊ะแถลง
ใช่ค่ะ
ประเด็นของทนายตั้มก็คือ คดีพิมพ์วิไล มีเส้นเงินไหลไปทั้งคนรอบตัวโจ๊กและคนรอบตัวผบต.แต่ทำไมเลือกเช็คบินเฉพาะ
คดีโจ๊ก
รองโจ๊ก ในส่วนของผบต.แทบจะไปไม่ถึงไหน
ทำไมเงียบเชียบ
นอกเหนือจากนั้นนะ ทนายตั้มยังได้ทำ prop ประกอบฉาก prop ประกอบการแถลงทำเป็นเพจ
อืม
ทำเป็นชาร์ตแสดง เส้นสายเส้นเงินเส้นอะไรต่อมีอะไรมากมายแก่กองทีเดียวเดี๋ยวเอาภาพขึ้นก็จอก็แล้วกันนะครับ
เส้นเงิน เหมือนจะตอกย้ำอะเส้นเงินมาไปสองทางจริงๆนะ
อือหือโอเค
อืม
เห็นไม่ชัดเอาเป็นโครงเรื่อง
ค่ะ
เห็นไม่ชัดแต่เอาเป็นโครงเรื่อง
อืม
มันเป็น แผนผังเส้นเงินของพิมพ์วิไล เว็บ บี เอ็น เค ที่ทำขึ้นมาเพื่อประกอบการแถลงข่าว
ค่ะ
ทนายตั้มชี้ให้เห็นว่าเส้นเงินจากพิมพ์วิไลจาก บี เอ็น เค มันไหลไปทั้งกวนของผบต.ศักดิ์และกวนของรองโจ๊ก
ใช่
ทำไมเลือกเช็คบินรองโจ๊กให้ออกราชการออกจากราชการไว้ก่อนแต่ขณะที่ผบต.ศักดิ์ยังไปไม่ถึงไหน <laughs> ทั้งๆที่ทนายตั้มบอกว่าผมก็ไปรวบรวมพยานและหลักฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นเงินของทั้งสองกวนทั้งสองกลุ่ม
อืม
ชัดเจน
ค่ะ
และก็ส่งมอบให้กับทางตำรวจ ทำไมยังหยิบฉวยไปต่อยอดไม่ได้ และมีคำว่าชิงหมาเกิดหลุดออกมาด้วย
อุ้ย แรงนะคำนี้
ดังนั้นดังนั้นดังนั้น
ไปฟังก่อนไหม
ดังนั้น
ไปดูค่ะ แล้วไปฟังค่ะ เชิญเลยค่ะ ฟังดีๆ
เป้าประสงค์ของทนายตั้มคือสุดท้ายแล้วของบิ๊กต่อเนี่ยต้องการให้บิ๊กต่อออกจากราชการ แต่สุดท้ายแล้วพนักงานสอบสวนมันไม่มีหลักฐานเนี่ยมันจะสนองอารมณ์ของทนายตั้มได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องสนองอารมณ์ผมนะครับ อันนี้ควรจะต้อง สนองความมาตรฐานของตำรวจไทยดีกว่านะครับ เพราะว่าจะบอกไม่มีหลักฐานเนี่ย ผมนะเอาเหยื่อไปป้อนอินทรีไม่รู้กี่คำแล้วเนี่ยยังโตไม่ได้นะครับ ยังบินเองกันไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ผมถึงบอกกันเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะจำแนกตำรวจสามกลุ่มมาให้เลย นะครับ เอาไปให้กับทางบิ๊กเต่าเนี่ยไม่ว่าจะออกมารับของผมหรือเปล่านะครับนะเอาไปให้เลยแล้วดูซิว่าจะทำงานได้หรือเปล่านะก็ยืนคำยืนยันคำเดิมอยู่ครับว่าหลักฐานขนาดนี้นะครับ ดำเนินคดีไม่ได้นะครับ ไปชิงหมาเกิดนะครับ
แต่
โอ้
อุ้ย
ทนาย
ทำคดีไม่ได้ให้ไปชิงหมาเกิด
ถ้าป้อนให้ถึงขนาดนี้ยังทำคดีไม่ได้ก็ไปชิงหมาเกิด โอ้โห
แรงสุดนะ ทนายตั้ม
ไม่มีชีวิตก็มีทนายตั้ม
นี่แหละ
<laughs> ไม่มีชีวิตก็มีทนายตั้ม
ร้อนแรงไม่แพ้กัน
สุดยอด
อืม
สุดยอดสุดยอด
มีวลีเด็ดด้วยชิงหมาเกิด
ทำให้ถึงขนาดนี้ แล้วตำรวจยังหยิบฉวยไปต่อยอดเป็นคดีไม่ได้ก็ไปชิงหมาเกิดซะโอ้โห แรงจริงๆแรงจริงๆแรงจริงๆในขณะเดียวกันทนายตั้มก็ได้
อืม
สื่อข่าวส่งความถึงนักข่าวสายตำรวจ ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ครับเอาขึ้นจอ
วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกเจ็ด ก็คือวันนี้เวลา สิบโมงเช้าทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดจะเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะเปิดปฏิบัติการป้อนเหยื่อให้อินทรีจำแนกเหยื่อคดีเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master สาม ประเภทและติดตามความคืบหน้ากรณีที่ร้องให้มีการตรวจสอบพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรว่าดำเนินการถึงไหนแล้วที่บกปปปชั้นสิบหกอาคารพิทักษ์สันติกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถนนพหลโยธิน บอกรายละเอียดหมดเลยอยู่ชั้นไหนตึกไหนอย่างไรกี่โมง
สิบโมงเช้าวันนี้
ค่ะ
Facebook และ YouTube เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไลฟ์สดแน่ๆไม่พลาดไม่พลาดวันนี้จะไม่พลาดแล้ววันนี้จะไม่พลาด
ใช่ รอติดตามได้นะรอติดตาม
สิบโมงเช้านะวันนี้
ค่ะ
แต่ด้วยความเคารพนะตั้งข้อสังเกตนะทำไมทนายตั้มจึง แทแทงไปที่บิ๊กเต่าจรูญเกียรติปานแก้ว
ค่ะ เออบอกเลยจะไปให้ข้อมูลอีกอีก
ทำไมจึงแทงทะลุไปถึงบิ๊กเต่า
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นบิ๊กเต่า
หนึ่งเพราะบิ๊กเต่าเป็นเด็กสายตรงของผบต.ศักดิ์
ค่ะ
เป็นเด็กสร้างของผบต.ศักดิ์
อืม
มีวันนี้ก็เพราะผบต.ศักดิ์
อืม
ดังนั้น ถูกคน
อืม
สองด้วย ด้วยตำแหน่งหน้าที่อำนาจหน้าที่ของบิ๊กเต่าหนึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่รับผิดชอบ กองบังคับการตำรวจปปป
อ้าว
ขณะเดียวกันบิ๊กเต่ายังปรากฏชื่ออยู่ในคณะพนักงานสอบสวนคดีมินนี่
โดยตรง ก็นี่ไง อืม
และเหนือสิ่งอื่นใดครั้งหนึ่งบิ๊กเต่าเคยออกมาประชะดะกับบิ๊กโจ๊กแทนผบต.ศักดิ์และแทนคณะพนักงานสอบสวนในคดีมินนี่
ใช่จัดเต็มเลย
อย่ากันนั้นเลย อย่ากันนั้นเลย ออกหน้ารบแทนใช่ไหม ก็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 ตามนั้นแล้วกันก็ตามนั้นก็แล้วกันนี่ก็คือนี่นี่ก็คือผมอ่านทางนะ
อืม นี่บิ๊ก บิ๊กเต่าจะโกรธไหมเนี่ยบิ๊กเต่าเคยแถลงข่าวแจ้งว่าไม่ใช่เด็กใคร
จำได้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 เอากันอย่างนี้ เอากันอย่างนี้ผมก็พูดไปตามที่เขาพูดกันในสังคมตำรวจก็แล้วกันนะ
อ่ะสังคมตำรวจบอกมา
และและและถ้าผิดไปจากนี้ ก็ไปตบปากแหล่งข่าวอย่าไปตบปากหมาแก่
ป่วยอยู่ตบไม่ได้อืม
เอากันงี้ ยังไม่หายป่วยดี
อืม
ยังต้องระวังตัว
อืม
โดยเฉพาะคอ
อืม
ประมาณนั้น